มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปนะครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องร้อนครับแต่เป็นเรื่องที่หนาวเหน็บครับ
ประเด็นร้อนแต่หนา
เป็นประเด็นร้อนแต่ว่าหนาวเหน็บ
ว
คือก่อนหน้านี้เราได้ข่าวมาว่า ประเทศสปป.ลาวมีหิมะตกที่หัวพัน
สปป. ลาวนะ ครับ
ที่
ตอนเหนือของเรา
หัวพันนี่คือเป็นรอยต่อระหว่างลาวกับเวียดนาม
ครับ
แล้วก็ตกที่ซาปาของเวียดนาม คนบอกว่าไม่ได้มีเฉพาะเวียดนามแล้วก็ที่ลาวนะพม่าก็มีหิมะตกครับ
อืม
และไม่เพียงแค่นั้นนะครับยังมีหิมะตกอยู่ที่อินโดนีเซียด้วย
โอ้ โอ้
คือพูดง่ายๆว่าอาเซียนเรามีสมาชิกทั้งหมดประมาณ10ประเทศนะครับ ใน10ประเทศนี้มีหิมะตกอยู่ ตอนนี้นะครับ4ประเทศครับนี่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนครับ
ครับ
วันนี้ก็เลยขอนำเสนอนะฮะเรื่องราวของทางด้าน หนาวเหน็บในอาเซียนนะครับว่ามีหิมะตกนะครับในอาเซียนเราโดยทางด้าน
อืม
Manager ออนไลน์เขามีการทำสกู๊ปเรื่องนี้เอาไว้น่าสนใจครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรฮะคุณจุลทิศครับ
ครับ เรื่องนี้นะครับ Manager ออนไลน์เขาได้นำเสนอนะครับเขาบอกว่า หนาวนี้ ชาวกรุงคงได้หนาวกันสะใจนะครับเพราะนอกจากลมหนาวจะพัดจริงจังนะครับไม่ได้มาแบบเล่นๆแล้วนะครับก็ยังหนาวกันหลายวันนะครับเป็นโอกาสดีที่ เป็นโอกาสดีนะครับให้ได้ขุดเอาเสื้อกันหนาวนะครับจากตู้มาใส่กันเต็มที่นะครับ อย่างที่ภาคเหนืออีสานภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะครับและก็ตามต่างจังหวัดนะครับยิ่งไม่ต้องพูดหนาวปากสั่นกันจริงๆนะครับ แม้จะหนาวเย็นเพียงใดนะครับแต่ประเทศไทยก็ยังไม่เคยมีหิมะตกนะครับบริเวณยอดภูดอยที่อากาศหนาวจัดนะครับจนที่อากาศหนาวจัดนะครับจนใกล้จุดเยือกแข็งนะครับจะมีก็เพียงแค่แม่คะนิ้งนะครับหรือว่าเหมยขาบซึ่งเป็นเกล็ดน้ำแข็งบนยอดเขานะครับ
บางทีเขาเรียกว่าเป็นน้ำค้างแข็ง
อือฮึครับ
ถ้าเผื่อเป็นภาษาเหนือนี่เขาเรียกว่าแม่คะนิ้งบาง
แม่คะนิ้ง
ถ้าเผื่อเป็น
เหมยขาบนี่คืออะไรครับ
ทางด้านบางที่นี่อย่างเช่นที่เลยนี่เขาเรียกว่าโทษทีที่เลยนี่เขาเรียกว่าแม่คะนิ้ง
แม่คะนิ้งที่เหนือ
ส่วนทางหน้าภาคเหนือนี่เขาเรียกว่าเหมยขาบแต่ว่าภาษากลางนี่เขาเรียกว่าเป็นน้ำค้างแข็งนะครับ
เหมยขาบ ครับ ที่มีน้ำค้างแข็งบนยอดหญ้านะครับหรือมีลูกเห็บขนาดใหญ่นะครับตกแต่ไม่เคยมีเกล็ดหิมะจริงๆโปรยปลายนะครับนั่นเพราะ การที่มีหิมะตกนะครับจะต้องมีอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสมนะครับซึ่งเมืองไทยยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับแต่ในประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนที่อยู่ใกล้เคียงกับเรานะครับมีหลายแห่งอยู่นะครับ ที่มีอากาศเย็นจัดนะครับจนเกิดหิมะตกนะครับดังนั้นก่อนที่ลมหนาวมาถึงไทยจะพัดจากไปนะครับเราจะพาไปหนาวสั่นกลางหิมะกันที่4ประเทศอาเซียนที่มีหิมะตกกันนะครับไปดูว่ามีประเทศอะไรบ้าง
ขอเริ่มต้นที่ประเทศลาวก่อนนะฮะสปป.ลาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพที่สปป.ลาวนะครับว่าหิมะตกที่นี่เป็นอย่างไรนี่คือภาพที่ตกนะครับที่แขวงหัวพันที่ว่านี้ครับ
โอ้ ครับ
นะฮะ
ขาวโพลนเลย
ขาวโพลนอันนี้จากสำนักข่าวของเขานะครับประเทศลาวนะครับ
ครับ
เมื่อไม่กี่วันมาก่อนนี้ครับมีหิมะตกในลาวในแขวงเชียงขวางนะครับความจริงแล้วไม่ใช่แขวงเชียงขวางนะเป็นเมืองเชียงขวาง แต่ว่าเป็นแขวงหัวพัน
อืม
คือมันจะมี แขวงคือพูดง่ายว่าเหมือนกับจังหวัดนะฮะ
ครับแขวงคือจังหวัด
มีจังหวัดแล้วก็มีอำเภอ
เมืองเมืองคืออำเภอนะครับ
ครับผมอันนี้เชียงขวางนี่มาเป็นน่าจะเป็นเมืองนะครับแต่ว่าแขวงนี่คือแขวงหัวพันนะครับทางตอนเหนือของประเทศสปป.ลาวติดกับชายแดนของประเทศเวียดนามโดยก่อนหน้านั้นไม่กี่วันนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาและก็อุทกศาสตร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของสปป.ลาวนะครับได้ออกประกาศเตือนภัยอากาศหนาวบริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันออกโดยระบุว่าจะมีมวลอากาศเย็นจากสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งมีกำลังแรงและก็ยังคงปกคลุมทั่วทุกภาคของประเทศสมทบกับกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทำให้อากาศยังคงหนาวเย็นลงอีกและก็จะหนาวจัดในบริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันออกและก็ในบางพื้นที่ที่มีฝนตกลงมาอีกด้วยนะครับและก็มวลอากาศเย็นคราวนั้นไม่เพียงแค่หนาวจัดยังทำให้เกิดหิมะปกคลุม คลุมแขวงเชียงขวางจนขาวโพลนเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจแต่
อืม
ไม่ใช่ครั้งแรกครับ
น่าโอ้แสดงว่าตกบ่อยๆแล้ว
ไม่ใช่ครั้งแรกที่ ตกในลาวก่อนหน้านี้นะครับปีพ.ศ. 2559 นะครับ เคยตกที่เมืองซำเหนือครับ
อืม
และก็มีบางพื้นที่ในแขวงหัวพันนะครับ ได้เกิดหิมะตกลงมาคลุมหลายพื้นที่จนขาวโพลนเป็นวงกว้างสร้างความแตกตื่นให้แก่พี่น้องป้องปายที่อาศัยอยู่ที่นี่ครับเพราะว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยอุณหภูมิที่แขวงหัวพัน ในวันนั้นติดลบ3องศาครับ
โอ้โฮ
ติดลบ3องศาทำให้สื่อออนไลน์ในแขวงหัวพันและก็ทั่วประเทศสปป.ลาวนะครับต่างพากันส่งต่อภาพหิมะปกคลุมผิวดินและก็ผู้คนที่ออกมาเล่นหิมะอย่างแพร่หลายครับ
น่าครับ
เดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะฮะ นี่คือ เป็นภาพที่แขวงหัวพันนะฮะ
ครับ
นี่ครับ
ก็ถือว่าตกเยอะเลยนะ
ครับขาวโพลนเลยครับ
อือฮึครับ
นี่ฮะ อันนี้คืออยู่ที่แขวงหัวพันปี59ที่เมืองซำเหนือบอกหน้าว่าแขวงนี่คือหัวพันเมืองนี่คือเมืองซำเหนือ
ครับ อืม คืออำเภอ
ครับ
นะครับแขวงคือจังหวัด
พูดง่ายๆว่าไอ้ที่เราพูดนี้คือ เป็นเมืองที่ผมเคยไปมาแล้วพูดง่ายๆนะฮะตัวเมืองซำเหนือนี่เคยไปมาแล้วแขวงหัวพันนี่ก็เคยไปมาแล้วครับ
อืม ครับ
และก็ปี64นี่คือเป็นครั้งที่2และก่อนหน้านี้คือปี59 เคยตกมาแล้วครับ
อือฮึ ครับ
นั่นคือประเทศแรกทีนี้เราไปดูประเทศเวียดนาม
ประเทศที่2นะครับ
คือเวียดนามทีนี้ครับ
เวียดนามเมียนมาครับ ไป
ต่อไปก็เป็นเวียดนามทีนี้ครับผม
ครับ
จากลาวแล้วเป็นเวียดนามครับ
อือฮึ
เวียดนามนี้อยู่ที่ซาปาครับผม
ครับ นี่แหละครับ
ครับเจอหรือเปล่าครับผม
เวียดนามนะครับ
ครับ
ครับใกล้ๆกันนะครับลาวกับเวียดนามนะครับไปที่ประเทศเวียดนามนะครับเช่นเดียวกับประเทศเวียดนามนะครับที่เมืองซาปาจังหวัดลาวไก่นะครับ ตั้งอยู่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเวียดนามนะครับติดพรมแดนประเทศจีนนะครับด้านมณฑลยูนานนะครับพบว่าพื้นที่ดังกล่าวนะครับมีอุณหภูมิลดลงจาก มากจนหนาวจัดทีเดียวนะครับมีหิมะปกคลุมและมีหิมะสะสมบริเวณผิวหนาถึง10เซนติเมตรโอ้โห10เซนติเมตรก็พอสมควรอยู่นะครับจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหลายครั้งจาก เกิดการถนนจากถนนลื่นนะครับโอ้โหแสดงว่าหนาวพอสมควรนะครับโดยในปีนี้นะครับหิมะเริ่มตกโปรยปลายปกคลุมทั่วภูเขาโอกุยโฮนะครับในจังหวัดลายโจนะครับ และก็เมืองซาปานะครับเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมในจังหวัดลาวกายนะครับเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมนะครับโดยสภาพที่หนาวเย็นฉับพลันในพื้นที่ภาคเหนือของเวียดนามนะครับเป็นผลจากมวลอากาศเย็นนะครับกำลังแรงจากประเทศจีนนะครับแผ่ลงมาปกคลุมนะครับที่เมืองซาปานี้นะครับได้บันทึกการเกิดหิมะหลายครั้งแล้วนะครับแต่สำหรับในครั้งนี้ชาวเวียดนามก็ยังตื่นเต้นนะครับและเดินทางไปยังเขตที่สูงทางเหนือของประเทศนะครับเพื่อชมนะครับเพื่อที่จะชมหิมะตกกันจำนวนมากทีเดียวนะครับแหมนะครับก็มีถือธงไปด้วยนะ
อันนั้นคือตัวของซาปานะฮะซาปานี่ผมแต่ว่าภาพต่อไปนี้ครับอ้ยู่ที่เมียนมาที่นี้ครับ
ครับ ครับ โอ ครับ
เป็นประเทศที่3ทีนี้เราไปดูที่อันนี้คือที่เมียนมานะฮะ เมียนมาก็คือพม่านั่นแหละครับผมนะครับ
ครับ
เมียนมาก็เป็นอีกประเทศหนึ่งในอาเซียนที่มีหิมะตกเป็นประจำตลอดปีครับโดยเฉพาะตอนเหนือสุดของประเทศในเมืองปูตาโอเมืองทางตอนเหนือของรัฐคะฉินครับ รัฐคะฉินนี้เป็นรัฐของชนกลุ่มน้อยนะครับชนกลุ่มน้อย อันเป็นที่ตั้งของยอดเขาชื่อว่าคากาโบราชี คากาโบราชีนะครับเป็นยอดเขาลูกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาหิมาลัยฝั่งตะวันออกนะครับเป็นพรมแดนกั้นระหว่างเมียนมาและก็ยูนานของประเทศจีน
อืม
ยอดเขาคากาโบราชีมีความสูงนะครับ 5,881 เมตรครับ ซึ่งถือว่าเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในอาเซียนครับ ด้วยตำแหน่งที่ตั้งและก็ความสูงดังกล่าวนี้ทำให้ยอดเขานี่ครับมีหิมะปกคลุมตลอดปีรวมทั้งมีธารน้ำแข็งบนภูเขาด้วย ก็คล้ายๆกับในยุโรปเลยนะครับ
อืมแสดงว่ามีตลอดเลยนะเนี่ย
<coughs> มีตลอดทั้งปีเลยเพราะมันสูงมาก
ครับ อือฮึ
นอกจากนี้ที่เมืองมิจินานะครับเมืองหลวงของรัฐคะฉินซึ่งอยู่ทางตอนใต้นะครับก็ยังมีหิมะตกในเมืองด้วยเช่นกันโดยในบริเวณนี้จะมีสภาพอากาศเย็นตลอดทั้งปีและก็มีอากาศหนาวจัดจนถึงขั้นติดลบในฤดูหนาวส่งผลทำให้เกิดหิมะตกได้นั่นเองครับนะฮะนี่คือทางด้านในส่วนของทางด้านเมียนมานะครับ
ครับ เมียนมา เมียนมานะครับ
ทีนี้เราไปดูสุดท้าย
ไปที่อินโดนีเซียนะครับ
อันนี้ยิ่งเหลือเชื่อเลยตัวนี้ครับ
โอ้นะอยู่ใต้บ้านเรานี่เองนะครับ ประเทศอินโดนีเซียนะครับแม้จะอยู่ตรงกันกับ ตรงเส้นกับเส้น ศูนย์สูตรพอดีพอดีเลยนะครับแต่ก็มีหิมะตกอย่างน่าอัศจรรย์นะครับโดยอยู่ที่ยอดเขาปัญจ ปันจักจากาย <laughs> ขอไปนะครับปันจักจายานะครับในจังหวัดปากัวนะครับกัวนิวกินีนะครับประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่งเป็นเขตเชื่อมต่อระหว่างประเทศอินโดนีเซียและก็ประเทศ ปากัวนิวกินีนะครับตามข้อมูลทางภูมิศาสตร์นะครับภูเขาปันจัก จายานี้นะครับมีความสูง 4,884 เมตรนะครับเหนือระดับน้ำทะเลโดยเป็นยอดเขาสูงอันดับ 2 ในอาเซียนนะครับซึ่งก็รองจาก
อันดับหนึ่งนี้อยู่ที่เมียนมาที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ที่เมียนมานะครับเมื่อกี้นี่แหละนะครับ เป็นภูเขาสูงสุดในอินโดนีเซียนะครับซึ่งเทือกเขาเดียวกันกับยังมียอดเขาสูงสุดลดหลั่นกันไปอีกหลายยอดนะครับก็คือตั้งแต่ 4,870 ลงไปถึง 4,808 เมตรนะครับแต่ก็มีเพียงยอดปันจักจายานี้นะครับที่มีหิมะปกคลุมอยู่ตลอดเวลานะครับโดยถือว่าภูเขาลูกนี้นะครับเป็นสถานที่แห่งเดียวในโลกเขตร้อนนะครับที่มีธารน้ำแข็งเกิดขึ้นและถูกปกคลุมด้วยหิมะนะครับโดยยอดเขา ปันจักจายานี้นะครับอยู่ในแนวเส้นศูนย์สูตรนะครับ ซึ่งคือบริเวณที่ผิวพื้นโลกนะครับอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะครับแต่กลับปกคลุมไปด้วยหิมะและมีธารน้ำแข็งนะครับทำให้เป็นที่น่าสนใจของนักวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมของโลกนะครับโดยการศึกษาของทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยไอโฮไอนะครับปี 2552 ถึง 2553 นะครับได้พบว่าหิมะอาจจะอยู่ ที่นั่นมาตั้งนานแล้วล่ะนะครับอาจจะนานตั้งแต่มียอดเขานี้ขึ้นมานะครับซึ่งคณะได้ขุดเจาะลงไปนะครับจนถึงชั้นล่างของน้ำแข็งนะครับนำตัวอย่างไปศึกษาแล้วก็ไปตรวจสอบและศึกษานะครับซึ่งพบว่า ภูมิอากาศของโลกในยุคต่างๆนะครับในบริเวณนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับหลายร้อยปีหลายพันปีนะครับอาจจะนับเป็นหมื่นๆปีที่ผ่านมาด้วยนะครับ
ครับ
นั่นคืออยู่ที่อินโดนีเซีย
คือลำพังอินโดนีเซียนี้ก็น่าทึ่งแล้วนะครับแต่ว่าที่หนักกว่านั้นอีกทีนี้ครับที่น่าทึ่งของอินโดนีเซียนี้ก็คือว่าเป็นอยู่ในเขตเส้นศูนย์สูตรซึ่งอยู่ในใกล้พื้นที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าเพื่อน
ครับ มีหนักกว่านี้อีกใช่ไหมครับ ครับ
ไม่น่าจะมีหิมะแต่ว่ามีหิมะปกคลุม
แต่ก็มี
และที่หนักกว่านั้นครับแปรปรวนหนักครับ ทะเลทรายที่ซาอุดิอาระเบียครับอากาศร้อนสุดกลับมีหิมะตกทีนี้ครับ
โอ้โห แล้วพี่น้องอูฐอยู่ยังไงเนี่ย
อูฐเองก็ยืนงงว่าเอ๊ะเรามาอยู่ผิดที่ผิดทางยังไงหรือเปล่า
ปกติก็อยู่อากาศร้อนนะ
อากาศร้อนแล้วก็ร้อนจัดด้วยเพราะเป็นทะเลทรายแล้วทำไมเกิดหิมะตกในปีนี้ครับ
อืม
เมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมานี้ครับเว็บไซต์เดลเม รายงานบอกว่าเกิดหิมะตกโปรยปลายลงมาที่บริเวณหุบเขาสารวักเขตภูมิภาค บิลลามานะครับทางตะวันตกเฉียงใต้ของซาอุดิอาระเบียครับ ในขณะที่อุณหภูมิลดต่ำลงอยู่ที่-2 องศาครับ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่บริเวณนั้นครับ บอกว่าตั้งแต่เกิดมานี้ไม่เคยเจอปรากฏการณ์อย่างนี้เลยครับ
อืม
ถือว่าอาจจะบอกว่าเป็นครั้งแรกในรอบศตวรรษครับในรอบ100 ปีครับมีหิมะตกกลางทะเลทราย
โอ้โฮนะใครจะเชื่อ
ถ้าเผื่อเป็นแบบนี้นะครับอีสานเราก็มีความหวังอยู่นะเราอาจจะมีโอกาสได้เจอนะครับแต่ว่า
เออแต่ไม่ดีเท่าไรนะ
ทางด้านนัก ภูมิศาสตร์เขายืนยันนะครับเมืองไทยเราไม่มีโอกาสเจอหิมะตกอย่างแน่นอนครับ
อืม ครับ
ขณะเดียวกันทางด้านนายคาริมแม่ชื่อแปลกๆนะคาริมบูเชตาตานะครับเป็นช่างภาพชาวแอลจีเรียครับ
อะไรล่ะครับ อืม
ได้มีการบันทึกภาพที่สวยงามแปลกตาครับ ทั้งแกะทั้งอูฐในทะเลทรายครับ
อืมอูฐอยู่คู่
ต่างออกมาเดินอยู่ท่ามกลางหิมะปกคลุมบริเวณทะเลทรายซาฮาราครับในแอลจีเรีย โดยทั้งอูฐทั้งแกะยืนงงๆเดินแบบงงๆนะครับคล้ายๆคนเมาเหล้านะครับ
อืม
ใส่หัวไปมาไม่เอียงเนาะเกิดเอียงเกิน what happened มันครับมันมีอะไรเกิดขึ้นจากไหนก็มีหิมะขึ้นหยังโปรยปลายลงมา
อืม
มันคือเป็นจังซี่ท่านพี่น้องว่าท่าน
ทะเลทรายมันก็เย็นเนาะ <chuckles>
จากฮ้อนๆขึ้นมากลายเป็นคือเฮาตาฝาดบ่คือเฮาอยู่ในแดนแห่งความฝันบ่ว่าซั่น ทั้งแกะทั้งอูฐก็งงๆอยู่ครับท่ามกลางอุณหภูมิติดลบ3องศาครับ
อืม
ส่วนพี่น้องป้องปายชาวซาอุดิอาระเบียเองก็ออกมาดูหิมะครับ
อืม
แบบไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นครับบางคนรู้สึกดีใจที่มีหิมะตกครับขณะเดียวกันก็ หวั่นวิตกว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้แล้วโลกมันจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคต
นั่นสิครับ
เนี่ยนี่คือภาพนะฮะที่
อืม
อูฐยืนงงอยู่ครับ
ครับ
นี่ฮะทีนี้เราจะไปดู ภาพคลิปวิดีโอนะฮะที่เขาถ่ายเอาไว้ครับจากทางด้านนายคาริมบูเชตาตาในช่างภาพชาวแอลจีเรียนะครับต้องขออนุญาตท่านคาริมนะต้องขออนุญาตเผยแพร่นิดหนึ่งนะฮะ ครับปรากฏว่าทางด้าน ช่างภาพนี่ฮะ
มาแล้ว
นี่ครับ ครับนี่ฮะเป็นภาพหิมะตกนะครับ
เออนะ
นี่ช่างภาพเขาถ่ายเอาไว้ให้ดูครับ ต้องขอบคุณทางด้านท่านคาริมนะเราก็อ่านจากภาษาไทยนี่แหละแต่เขาเขียนเป็นภาษา ต่างประเทศนะครับดูสิหิมะตกครับแต่ว่ามันคือเป็นภาพถ่ายนะฮะ อยู่ที่ตะวันออกกลางนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่กลางทะเลทรายซาฮารานะครับ
อืม
แต่ก็เป็นพื้นที่ที่แปลกอยู่เหมือนกันเพราะว่าอยู่
อยู่ทะเลทรายพื้นที่ทะเลทรายด้วย
ใน แอลจีเรียนะครับช่างภาพแอลจีเรียครับ ดูสิครับผมโอ้แล้วก็ถ่ายเมื่อ
อืม
นี่ฮะ
ใช่เลยครับ
ถ่ายเมื่อเร็ว
วันที่ 21ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ปีคศ
อ๋อปี11
21ปีคศ21ครับ
อา
วันที่11 วันที่ 11 นะครับเดือนมกราคมปีคศ21เวลาที่เขาดูนี่เขาดูจากขวาไปซ้ายนะครับ
อ๋อครับครับ
วันที่ 11 เดือน 1 แล้วก็ปี 2021 ครับ
อืม
นี่ก็ต้องขอบคุณทางด้านคุณคาริมนะครับที่อนุเคราะห์ความจริงไม่ได้อนุเคราะห์นะแล้วก็ไปลองเข้ามานะครับวันนี้ใช้เวลามากเลยกับเรื่องนี้ครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่แปลกเลยนำมาเสนอกันนะครับเรื่องนี้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ
อืม
แล้วก็น่าสนใจยิ่งขึ้นถ้าเผื่อนะครับถ้าเผื่อท่านจะซื้อบ้านนะครับวันนี้ไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์นะครับเขาเองก็มีเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2และโครงการ3ต่อเนื่องจากโครงการ1โครงการ1นี้อยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแยนะครับ ส่วนโครงการ2นี้อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์ ทางเข้านี้ตรงข้ามกับ วัดดำพระส่วนโครงการ3อยู่ที่บ้านจันทร์นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยนะครับกว้างขวางมากครับฟังก์ชันของการใช้งานก็3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารนะครับนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็มีห้องซักล้างด้านหน้าก็สามารถจอดรถได้ถึง2คันด้วยกัน บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านอย่างแท้จริงนะครับเขาก่อสร้างลองคิดดูนะครับ <coughs> วงกบประตูนี้ใช้ไม้แคน ตอกเสาเข็มทุกหลัง มีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกัน3ปีระบบสายไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังครับพื้นบ้านใช้แกนกรานิโตติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กบุรสอสุขภัณฑ์คอโต้ตราช้างครับมาพร้อมทั้ง สนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับสวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับมีมุ้งลวดนะครับพัดลมดูอากาศรู้สึกว่าท่านจะตั้ง เสียงตัวนี้มันเสียงมันแตกครับไมค์ผม
นะครับ
ลดลงมานิดหนึ่งครับผม มีมุ้งลวดมีการพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นและก็ติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสับครับซื้อวันนี้จองวันนี้นะครับรับฟรีไปเลยครับ ถ้าเผื่อสนใจติดต่อหาคุณสุนันท์นะครับ 0856321118 เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ซอยรุ่งโรจน์และก็โครงการ3อยู่ที่บ้านจันทร์ครับ
เครื่องกรองน้ำโคเวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับคุณผู้ฟังท่านใดอยากได้เครื่องกรองน้ำโคเวไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้เลยนะครับ 0903701013 แล้วก็ 0817908442 ครับ
ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วนะครับอยากจะมีรถก็ไปทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันครับมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูงและก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross และตอนนี้เขามีตัว All New Mu X ตัวใหม่มาด้วยนะครับมีทั้งหมด6เฉดสีให้คุณเลือกทั้งเกียร์ธรรมดา6สปีดและก็เกียร์ออโต้6สปีดภายนอกสง่างามภายในก็ งดงามเหลือเกินครับ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีครับแล้วก็ราคานะครับเป็นราคาที่แตะต้องได้ง่ายตัวท็อปนะครับ ด้วยออปชั่นของรถอย่างนี้ควรจะอยู่ที่1.8 ล้าน 1.9 ล้านแต่ว่าเขาตั้งราคาเพียงแค่ 1,579,000 ครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ กับอีซูซุตามปากภาคอีสานทั้ง4สาขาครับ
ครับน้ำมันเหลืองตาต้นโพนะครับของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับหาซื้อได้เลยที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐนะครับร้านเรืองทวี5แยกวารินหรือโทรศัพท์มาหาเราได้นะครับ0903701013และก็0817908442ครับ
ส่วนผู้ที่มีรถและต้องการเปลี่ยนยางรถยนต์ก็ไปที่ถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่านะครับเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศต่างประเทศหรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคารมดำไม่รมดำเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยครับ ท่านไปได้เลยนะครับ คุณกัญญาเองก็ย้ำมาบอกว่าจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับนะฮะ
ครับ
นี่ฮะทั้ง3สาขาเลยนะครับในส่วนของทางด้านถาวรยางยนต์นะครับ
อืม ครับ
ส่วน Easy ทีนี้ครับ
ครับ Easy นะครับเป็นสารเสริมประสิทธิภาพเครื่องยนต์นะครับลดกำลังเพิ่มแรงม้าอัตราเร่งแซงดีขึ้นนะครับเติมลงในห้องเครื่องประมาณ10นาทีนะครับตัว Easy ก็จะไปทำงานนะครับทำให้เครื่องรถยนต์ของคุณผู้ฟังนะครับเดินเรียบสตาร์ทติดง่ายนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับหาซื้อได้เลยที่ทุกร้านที่มีคำว่า EZI อยู่หน้าร้านครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายกับผมนพพร
หมดแล้ว
พันเพ็งครับ
ชลธิศ จันทร์สิงห์นะครับลาคุณฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Clean Radio เตรียมความพร้อมสู่อาเซียน